เออ ตัดเองนะ เอาเอามาใกล้ๆก็ได้
นี่สามชั้นเขาซอยด้วยนะ
มีเม็ดมะม่วงด้วย
นี่เม็ดมะม่วง
อ่า นี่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  เนาะ
อือหื
นี่
อ
ชิ้นนี้โอ้โหสุดยอด
ครัวลงนี่สุดยอด
อ่า
คอลุงลง กินมาม่า
ฮะ เอาไปแล้วเออน้ำเจียวเลยไป
อื้อหือดูดิ น่ากินมาก เนี่ย
เอาถ้วยลงมาก็ได้นะพ่อ
ขอชิ้นนึงนะ
เออไม่งั้นน่ะลวกกินนี่ น้ำซุปนี่ไง เอาไข่มาตอกไข่บ่
เออเราไม่ได้สั่งไข่นะ เวลากินไม่กินไข่นะ
โอ้โหอย่างนี้สิ น่ากิน
นุ่มไหมหมู
อ่ะ
หมักแป๊บเดียว
เดี๋ยวทำน้ำตก
ช้อนนี่เลยเนาะ
เอาเราขาวยุดหนีก่อน
เราไม่ลดเลย
อุ้ยแม่หล่นแล้วผัก
ให้เป็นเซนเซอร์ทีเดียว
เออหมด
ใส่กล้องสี่
เออ
ปั๊บสี่ก่อน
ช้อนนี่แหละ
มันไม่เหมือนไอโฟนสิบเอ็ดอ่ะ
โอ้โหรอสิบสองสิ้นปีดิ
เผ็ดไหมเอาเผ็ดไหม
สิบสอง Pro Max เลย
เผ็ดเผ็ดเผ็ดเอาใส่เผ็ดหน่อย
ว้าวว้าวบีบมะนาว เดี๋ยว มันต้องใส่ผักอะไรบ้าง ผักไผ่
ใส่ทุกอย่างใส่มะนาวผัก
ต้นหอม
ใส่เลย
ชิมมาดิถ้าสองโมงอ่ะ ระวังกินเยอะนะ ระวังนะปวดท้องนะคุณ บีบมะนาวนะครับ
โอ้
เอาอีกไหม
อีกอีกมะนาวอีกมะนาวอีก
กล่าวว่าจะเอานิดนึงฟิล์มก่อน
พอแล้วเปรี้ยว
เฮ้ยข้าวคั่วไหน
นี่ไงเนี่ย
เออนี่
เราแบ่งน้ำจิ้มให้นะ เราเรายังไม่ได้กินนะ เรายังไม่ได้กินเด้อ
อืม น้ำปลา น้ำปลาไหม
มาไม่ใส่
หรอทองหรอใช่เหรอ
อุ้ย เหมือนลาบ
เออข้าวคั่ว
ใช่เหรอ
ใส่อีก
เอาโป้งกิน
ใส่อีกใส่อีกก็คั่วต้องใส่เยอะ
ล้าว
อืมน้ำปลาไม่ใส่เหรอหนิง
แต่
เออชิมก่อนสิ
เฮ้ยมันน่าแตกมันไม่แตก
สูตรใครเนี่ยสูตรนรงค์เหรอ
เอาอยู่ไอ้หนูกินไง
เงินเนี่ย
อุ้ยมันหอมข้าวคั่วเว้ย
ขอจะมือเลยบอกทำหกหนึ่งหนึ่งลัง
เออ
มันจะเค็มอะไรล่ะ ถ้าไม่ใส่อะไร
บอกหนึ่งลังเลยอ่ะ
อ้าว ชิม
คนเออคนเออเอออุ้ยน่ากินเว้ย
โอ้โห เฮ้ยสีสันมาแล้ว
โอ้มาแล้วมาแล้ว
สีสันมาแล้ว
แบตหมด
<laughs> อ้าว ชิม